มื้อนี้ขับรถฮอดบ้านเร็วแหมคุณยายยังบ่ทันถึง15นาทีอยู่ บัวเช็คดูแล้วว่า คิดว่าคุณพี่ไม่ขึ้นไลฟ์บัวก็เลยโทรหาว่าซั่น <laughs> คิดว่าพี่สาวยังไม่ฟื้นเจอเสือ11ตัวบ้าบ่ไปเฮ็ดงานได้จั่งใดล่ะไม่ไปทำงานไม่ได้ไม่ไปทำงานไม่ได้เดี๋ยวพาออกข้างนอกเอามันได้15นาทีเด้อค่ะเนาะเออ10นาทีก็น้อยโพด12 12 12ครึ่งแล้ว12ครึ่งแล้วออกมาชมวิวทางนอกอีกแล้วเบิ่งแหน่เอาให้เบิ่งต้นไม้ <laughs> บ่มีแนวเบิ่ง <laughs> เหลือแต่กลางตองเหลือแต่กลางตองคุณยายบอกคุณบัวสวัสดีค่ะบ่รับบ่อยนะคุณเพื่อนแต่ไม่ตกนะคะว่าซั่นว่าบัวรับบ่อยนะแต่ไม่ตกเออมันไม่ตกแต่ว่าเขาบ่ได้ยินเสียงเราแหมบัดยามพี่กลับคืนมาแหมบัวพี่เคยรับอยู่แต่เขาก็บอกว่าบ่มีเสียงบ่มีเสียงพี่บ่กล้าเฮ็ดแหมหนาวแล้วครับพี่สุใช่ๆน้องเมย์หนาวแล้วอากาศหนาวอีกนาทีหน่อยๆเด้อค่ะเนาะอีกนาทีหน่อยๆเดี๋ยวก็สิพาลงแล้วอ่ะเบิ่งท้องฟ้าทางนั้นขอบคุณทั้ง8ล้านดวงใจแล้วก็4เลิฟนะคะขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนเวลาเรารับเสียงมันจะหายใช่ๆน้องเมย์ของพี่ก็เป็นมีแต่ของน้องบัวแหละแกบอกว่ามันไม่เป็นว่าซั่น ไอ้เสน่ห์ไอ้เสน่ห์โอ๊ยไอ้เสน่ห์ขอบคุณหลายๆเด้อข้อยกำลังสิลงเหลืออีกนาทีหนึ่งข้อยก็บ่ได้ไปหาเจ้าโดนแล้วไอ้เสน่ห์เอ้ยเป็นไดใกล้สิผ่านยังอ้ายเจ้าน่ะอ่ะคุณยาย กินอิหยังมาคือทรงเผ็ดแท้ยายว่าซั่นว่าอยู่ไสเจ้าคือเห็นข่อยว่าทรงเผ็ดเป็นบ้าติเจ้าคือบ่ทันได้เห็นหน้าข่อยเจ้าสิคือว่าทรงเผ็ดใช่ครับพี่สุเสียงมันจะหายเพื่อนจะไม่ได้ยินเพราะน้องเป็นมาแล้วใช่ๆของพี่ก็เหมือนกันน้องเมย์ตอนนั้นน่ะพี่จำได้ว่าพี่ขับรถไปตอนนั้นพี่จะไปเที่ยวอะไรนะไอ้ประเทศสเปนไงแล้วทีนี้พี่ขับรถไปกลางทางน่ะไอ้โทรศัพท์มันเข้าหลายรอบเลยอะพี่ว่าจะไม่รับนั่นแหละก็อดรับไม่ได้ก็เลยรับพอรับแล้วพอกลับเข้ามาในไลฟ์อีกทีเพื่อนก็บอกว่าไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงเออก็เลยต้องลงขึ้นใหม่แต่ก็ขึ้นใหม่อยู่นะ <chuckles> เสียงทรงเผ็ดตำบักหุ่งแหมว่าซั่นบ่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 ยังบ่ทันได้ตำไลฟ์นี้บ่ตำไลฟ์หน้าจั่งสิไปเฮ็ดกินคุณเสน่ห์สวัสดีค่ะขอบคุณ9ล้านดวงใจกับอีก5เลิฟนะคะคุณพี่ไพบัวพึ่งลงมาจากที่นอนโอ๊ยไปไสมางวดนี้ไปอยู่อิสราเอลอีกคือเก่านั่นบ่ฮะไอ้เสน่ห์ก็บอกคุณยายสวัส